เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวง หัวใจข้าครวงเหมือนโดนมีดหั่น คิดถึงจำปา นี่นาคนบางเดียวกัน เจ้าอยากเป็นสะใภ้นายพัน หันไปบางกอกไม่บอกสักคำ เดือนห้าผ่านไป นี่มันก็ใกล้เดือนหก อีกไม่ช้าฝนคงจะตก รดพื้นพื้นนาข้าวกล้าชุ่มฉ่ำ เดือนหกปีนี้ พี่ไม่มีแรงจะไถดำ เจ้าจำปาทิ้งนาเคยทำ ทิ้งกำข้าวกล้า ไปหาห้องแอร์ ไอ้หนุ่มบ้านนา หน้าตามันดำเหมือนถ่าน ผิวคล้ำดำกร้าน เพราะงานมันหนักจะแย่ รูปไม่สวย ไม่เหมือนคนรวยห่มแพร คนบ้านนอกกินจอกกินแหน มีแต่ทางแพ้ ช้ำใจช้ำใจ เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ยินเสียงทุยกูร้องหาวรวง มันข้าห่วงหาจำปาฝันใฝ่ หอมดอกจำปา โรยรินส่งกลิ่นไปไกล ยิ่งคิดถึงคนที่ห่างไกล แอบยืนร้องไห้ ใต้ต้นจำปา